โคตรโกงอ่ะ นี่
อย่างนั้นแหละ
นี่ลอยลงมา นโยบายของผมก็คือ ความรักมาก่อน เรื่องเรียนไว้ทีหลัง ถ้าใครเลือกผมนะครับ ผมจะลดเวลาคาบเรียนให้เหลือแค่5 คาบ
โดยเราจะพัฒนาระบบการสอนของโรงเรียนไทยให้ดีขึ้นยกระดับสู่อินเตอร์
และเหลือใบสุดท้าย ไม่มีแล้วนะ เบอร์สุดท้าย
เบอร์สอง
68เท่ากัน ใบนี้จะชี้ชะตากรรม ว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเป็นประธานนักเรียน เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง คือ
เรื่องสำคัญที่ผอ.ว่ามันคือเรื่องอะไรหรอครับ
คือการเลือกตั้งประธานนักเรียนคนใหม่
ว่าปีนี้ลงอีกดี
ก็ได้นะ
ผอ.อยากจะถามว่ามีใครจะสมัครเป็นประธานนักเรียนบ้าง
หนูค่ะ
ผมครับ
คนที่สมัครก็จะมียิบัว และไททัน ทั้งสองคนไปคิดชื่อพรรคนโยบายพรรคและก็ทำการหาเสียงเพราะเย็นนี้เราจะทำการเลือกตั้งประธานนักเรียนกัน
ถ้านายไม่ร่วมทีมกับเราเราอ่ะจะได้พีทกลับมาชอบนาย
แกทำได้จริงเปล่า
จริงสัญญาลูกผู้ชาย
เออก็ได้วะ
คือพวกเรามีกันแค่2 คนเองแล้วอีกอย่างบัวก็เป็นเพื่อนแกตั้งแต่เด็กด้วยนะแกไม่คิดจะช่วยเพื่อนหน่อยเลยเหรอ
โอเคได้ มา ได้แล้วเอาเรื่องเพื่อนมันล่ออีกแล้ว เชื่อเบื่อจริง
ก็ทำเพื่อที่จะจีบพีท เราก็ทำเพื่อที่จะจีบแพร
พัด
กล้าช่วย เอาห้องนี้ดีกว่าพักเพื่อเธอ
เราต้องซื้อใจคน และเราก็ต้องซื้อใจแพ้ด้วยนี่
ไหนได้ยังได้ชื่อพักยังเร็ว
ๆงั้นพักนี่ปะพักก้าวสู่ใจเธอ
แกฉันว่าพักนี้ชื่อนี้ไม่โอเคนะมันแบบมันหวาน
แต่ฉันว่าได้เลย
เออตกลงชื่อนี้
ดูนโยบายพร้อมป้ายหาเสียงโคตรสวยเลยเจเจยังไงก็ต้องเลือกเรานะ
ขอคิดดูก่อนนะ
เจเจ คิดดูอีกทีนะ
เฮ้ย แต่ตันให้เงินเจเจตันซื้อเสียงเหรอ คือฉันไปเห็นไตตันน่ะมันซื้อเสียงอ่ะ
ฮะ ซื้อเสียงเหรอ
รับไม่ได้เรื่องนี้ต้องถึงหูครู
งั้นพวกเราก็แจกเงินให้คนอื่นเลยไหมล่ะจะได้แบบเจ้าๆกันไง
ฉันว่า ฉันขอ เดินทางที่มันสุจริตดีกว่า ฉันเป็นคนดีอะยังไงเขาก็เลือกอยู่แล้วอะไปเถอะ ยังไงเราก็ต้องหาเสียงต่อไป
ไป เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรวะ
ไอ้พวกเบอร์หนึ่ง
ไปเราไม่ยอม เบอร์สอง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 
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
โอ๊ยพอแล้วหยุดหลีกทางไปฉันจะไปหาเสียง
ก็หลีกทางมาดิขวางได้
ทางมีตั้งเยอะตั้งแยะเลย
โถ ถ้าปกติเป็นผู้หญิงนะเราจะ
ต่อย
เราจะไหว้งาม
อ้าว
ไม่ใช่หยอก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 เราจะ ต่อยให้เละเลยคอยดูนะ
เออมันต้องแบบนี้เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิ
อะไร
โคตรโกงอ่ะมันติดป้ายเอาไว้อ่ะ
โห ติดป้ายทางเข้า พวกเราก็ไม่มีที่ว่างที่จะติดนี่
โคตรโกงอ่ะ
โอ๊ยไอ้ต้านทำไมเนี่ย
โอ้ยอย่าทะเลาะกันเถอะเอาป้ายของพวกเราเนี่ยไปติดแทน
โห นี่ก็ออกไปดิ เกะกะ นี่ นายว่าตัวจริงในรูปอันไหนหล่อกว่า
เราว่าในรูปนะ
แต่ว่าคนตัดนะ
ไม่มีใครชมฉันบ้างเลยเหรอวะฉันอะหัวหน้าพรรคนะเว้ย
เฮ้ยตั้นเรามีไอเดียดีๆนะ นี่ปากกา
เอ้าปากกาทำไม
อ๋อนึกออกแล้วกาเอามาให้เรา มาคอยดูนะ นี่
อย่างนั้นแหละ
นี่ลอยลงมา
อย่างนั้นแหละ
โอ้โหลูก พวกเราใจดีอ่ะอุตส่าห์แต่งรูปให้เขาด้วย
ถ้าเกิดว่าเราไม่แต่งนะเขาไม่มีคนโหวตแน่นอน
ใช่ไปพวกเราไปเตรียมตัวดีเบตกันดีกว่า
ไป ตอนน้ำหน้าไปก่อนแล้ว
โอ้ยไอ้พวกนี้อ่ะเอะอะโวยวายเสียงดังอยู่ได้
จริงน่ารำคาญชะมัดเลย
เฮ้ยเป็นไง
เจเจ
ขอโทษจับผิดคน
ไปได้เงินมาฟรีๆด้วยอ่ะ
เจเจเลือกตั้งรอบนี้อ่ะเลือกเบอร์2นะ
ขอดูนโยบายหน่อยได้ไหมอ่ะ
ก็พรรคก้าวสู่ใจเธอเลือกตั้งต้องใช้เบอร์แต่ถ้าเลือกเธอต้องใช้ใจ
ไม่ดีกว่า
ทำไมเป็นแบบนี้อะแก
อ๋อฉันรู้แล้ว ก็เจเจอ่ะได้เงินจากไททันไง
ช่างเถอะ
ไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียสหาเสียงต่อไปเบอร์2ค่ะเบอร์2
พรรคก้าวสู่ใจเธอค่ะ
เลือกเบอร์2นะคะ
เลือกเบอร์2นะคะ
เบอร์2จ้า
สวัสดีคุณครูทุกท่านและนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะให้ สองผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานนักเรียน มาพูดถึงนโยบายว่าเขาจะทำอะไรเพื่อส่วนรวมเพื่อห้องเรียนเพื่อโรงเรียนเราบ้างเอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผู้สมัครคนแรกคือคุณไตตัน
สวัสดีครับทุกคนผมไตตันหัวหน้าพรรคเพื่อเธอทั้งใจวันนี้ ผมจะมาพูดถึงนโยบายพรรค
โอ้โหสุดๆจากคนนี้เบอร์หนึ่ง
นโยบายของผมก็คือความรักมาก่อน เรื่องเรียนไว้ทีหลัง ถ้าใครเลือกผมนะครับ ผมจะลดเวลาคาบเรียนให้เหลือแค่5 คาบ ส่วน3 ชั่วโมงสุดท้ายผมจะให้ทุกคนพักผ่อนเลยครับ ฝากเอาไว้ในอ้อมอกเลยครับไตตันเบอร์หนึ่ง
นโยบายลดคาบเรียน คิดได้ไง <coughs> และ ผู้สมัครหมายเลข2เชิญมาปราศัยนโยบายของตัวเองได้เลย
เบอร์3สวัสดีค่ะดิฉันใยบัวฟันแฟมิลี่จากพรรคเบอร์2ก้าวสู่ใจเธอนโยบายของเรานะคะเลือกตั้งต้องใช้เบอร์แต่ถ้าเลือกเธอต้องใช้ใจ โดยพรรคเรานะคะเราจะขับเคลื่อนพรรคด้วยใจทั้งดวงของ เราจะเอาใจของเราในการเข้าใจเด็กนักเรียนทุกคนในโรงเรียนหรรษา เราสนับสนุนนักเรียนในทุกรูปแบบโดยเราจะพัฒนาระบบการสอนของโรงเรียนไทยให้ดีขึ้นยกระดับสู่อินเตอร์ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเราเรียนโรงเรียนไทยแล้วเรียนตั้งหลายวิชา
ไม่สงสัย
เราไม่รู้เลยว่าเอาวิชานั้นไปทำอะไรในอนาคต ถูกต้องเรียนหลายวิชาไปทำอะไรใช่ค่ะนี่ค่ะแล้วคนต่อไปเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเราเลยสนับสนุนให้นักเรียนเรื่องอย่างต่ำ5วิชาและเจาะจงในวิชานั้น
เฮ้ย
ให้มันเด่น
นโยบายตามเว้ย
และเจาะจงวิชานั้นให้มันเด่นไปเลย
ไม่เด่น
เรายื่นมหาลัยปุ๊บมหาลัยเขาจะเห็นเลยว่า
ไม่เห็น
ความรู้ไม่ใช่เหมือนพรรคอื่นนะคะที่ลดคาบเรียนโดยไม่มีเหตุผลอะไรมา support เลยลดเฉยๆเพื่อที่อยากให้ตัวเองมีความสุขไปวันๆ ถ้าสมมติเราพักผ่อนในวันนี้แล้วอนาคตของเราล่ะคะ
ใช้เงิน
เพราะฉะนั้นเราจะมี scholarship ให้นักเรียนที่ตั้งใจเรียนและอยากที่จะค้นหาตัวเองจริงๆ scholarship แปลว่าอะไร scholarship คือทุนการศึกษาเราจะติดต่อมหาลัยโดยตรง หานัก
เราใช้ เงินยันมหาลัย
และสิ่งสำคัญที่อยากให้ทุกคนฝากเอาไว้คิดพรรคของเราเดินหน้าไปด้วยใจ ไม่ได้เดินหน้าด้วยการใช้เงินเหมือนพรรคของไตตัน
เลิศมากเลิศมาก
เราจะเลยเถิดกันใหญ่ฮะกลับไปนั่งที่ จะอะไรขนาดนั้นเหรอ
บอกว่าไปนั่งที่
เอาล่ะในเมื่อทุกคนไม่มีคำถามแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปลงคะแนนเสียงกันแล้วไป
ไป พักพวกเราอ่ะดีเลิศ ดีดอก แล้วเราดีดอกอะไรล่ะ
เอาล่ะตอนนี้ก็ได้เวลาลงคะแนนเสียงกันแล้วทุกคนพร้อมนะอ่ะทุกคนมารับบัตรคะแนนการคะแนนเสียง เอาไป คิดก่อนที่จะกา อยากกาทีละก่อนแล้วค่อยคิด กาผิดชีวิตเปลี่ยนนะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้ใครสัญญาอะไรไว้ หลังจากนี้เรามาดูกันอีกทีหนึ่งอย่าทำผิดกฎนะ ดีๆสิ ทำใจ อ่ะ ใจบัวจ้ะ เหมือนมีอะไรจำเป็นสักอย่างนะสองคนนี้ เดี๋ยวส่งซิกกันนะ สปอนเซอร์ แต่มันสองสี
เชี่ย
สปอนเซอร์แล้ว อ่ะต่อไป คนสุดท้ายแล้ว เอาละ ต่อไป
บัตรดี
บัตรเสีย
โอ้โห เลือกกาเบอร์หนึ่งด้วยนะ
แล้วใครกล้าหัวใจกันวะ
เบอร์หนึ่งแน่
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์สองเบอร์หนึ่ง
สอง
เบอร์สอง
เบอร์สองแล้วแก
ความรู้สึกสาวเลย
เอาล่ะ ต่อไป
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
เสียงดัง
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
เบอร์
สอง เบอร์สอง ต่อไปต้องเบอร์หนึ่งต่อไปเบอร์หนึ่งแย่งหมดดี
เอาล่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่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 งเบอร์
หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ตอนนี้คะแนนนะ เบอร์หนึ่ง68เบอร์สอง67
โอ้ยเบอร์ชนะเบอร์สอง67เบอร์หนึ่ง68เบอร์หนึ่ง
ต่อไป เบอร์
หนึ่งเบอร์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 
สอง
เบอร์สอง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 เบอร์หนึ่ง
68เท่ากัน
เย้
และเหลือใบสุดท้าย ไม่มีแล้วนะ เบอร์สุดท้าย
เบอร์สอง
68เท่ากัน
เบอร์หนึ่ง
ใบนี้จะชี้ชะตากรรม ว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะเป็นประธานนักเรียน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งคือ
เบอร์หนึ่ง
คือ เบอร์ หนึ่ง ขอยินดี กับประธานสภาคนใหม่ไตตัน
เสียดายอะแค่นั้นเดียวเองอะ
ใช่ไหม
มาพวกเรา
เฮ้ย
ไปไปฉลองกัน
ไปเราไปเรียนกัน
ไป มานี่มา
ไปครับ
ไปผมเลี้ยงเอง
ที่โกงใช้เงินแก้ปัญหา
โอ้เห็นไหม อะไรเนี่ยพวกเราทำดีแค่ไหนก็สุดท้ายก็แพ้คนที่โกงใช้เงินอ่ะ
ไม่เป็นไรเทอมหน้าค่อยเอาใหม่
ก็ได้
เทอมหน้าฉันใช้เงินบ้างดีกว่า
โอ้ฉันว่าเขาใช้ตั้ง2 เท่าเลย
เออดิ
ฉันไม่อยากเดินทางสกปรกอ่ะ
โห ติดป้ายไว้ทางเข้าพวกเราไม่มีทางเข้าเลยไอ้พวกเราไม่
มีที่ติดสนใจที่จะโหวตเบอร์2นะ
บัว
ก็ ไม่ได้นะ
เลือกตั้งครั้งนี้เลือกเบอร์
เลือกตั้งครั้งนี้เลือกเบอร์2นะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ต้องสนใจเลือกเบอร์2
นะจับป้ายอยู่แล้วสนใจเลือกเบอร์2ป่ะ